ร่างกายไม่ถึงอย่าทะลึ่งเข้าป่าล่าสุดเกือบเอาชีวิตกันไม่รอดหลงป่าครั้งแรกเกือบตุยแล้วในป่าใหญ่แรกๆสนุกหลังๆสยองผมไม่เอาอีกแล้วครับสำหรับการเดินป่าทริปหน้าขอกลับไปขี่รถเหมือนเดิมละเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากตรงนี้กินเหล้ากันอยู่ดีๆไม่รู้นึกไงชวนกันไปเดินป่าอยากได้ความตื่นเต้น adventure เลยเลือกป่าที่ไม่เคยไปมาก่อนบอกเลยว่าทั้งน่ากลัวทั้งอันตรายต่างจากป่าอุทยานที่เราเคยไปกันมารู้ทีหลังว่าเส้นทางที่ผมเดินคือป่าดงขโมดจากเรื่องธี่หยดพูดไปใครจะเชื่อรอดมาได้ก็กลายเป็นแค่เรื่องเล่าเริ่มทริปกันอย่างสนุกสนาน energy เหลือล้นชายชาติทหารอย่างเราเดินป่ามาเยอะแค่นี้จิบจิบสบายมากคนนี้เลยตัวดีพี่ซูมซาลาเปาที่หลอกพวกเรามาเชื่อแต่สุดท้ายตัวเองก็เกือบไม่รอดนะแรกก็ไม่มีอะไรครับเดินข้ามลำน้ำกันด้วยความสนุกสนานทางก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับใครคิดเดินป่าสายนี้ก็ต้องหารองเท้าดีๆกันหน่อยไม่งั้นจะเป็นแบบพี่คนนี้เอานะครับดูครับล้อฟรีอันตรายเกือบตกหน้าผาแล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่กับทักษะและฝีมือด้วยครับอย่างพี่คนนี้นะสไตล์ทหารอเมริกาเดินแบบสี่มือไปได้สบายเดินป่าที่ไม่ได้มีการสำรวจสิ่งที่ต้องระวังก็คือแบบสัตว์มีพิษต่างๆแต่ความลำบากได้เริ่มขึ้นหลังจากนี้ครับฝูงทากเยอะมากว่ามีไม่ต่ำกว่าแสนตัวใครที่กลัวทากไม่แนะนำเลยแต่ก็ตื่นเต้นดีครับเรียกว่าเป็นทริปบริจาคเลือดก็ว่าได้ความอันตรายก็คุ้มค่าครับกับสิ่งสวยงามธรรมชาติตรงนี้สวยจริงๆผมว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนวันหยุดนอนอยู่บ้านดูหนังฟังเพลงแต่สำหรับพวกผมกลุ่มนี้การได้มาเดินป่าสำรวจธรรมชาติก็เป็นความสุขอีกแบบนึงถึงจะลำบากก็เถอะนี่แหละครับชีวิตที่น่าตื่นเต้นลองมาทำอะไรใหม่ๆดูบ้างแต่หนังชีวิตเริ่มแล้วครับผ่านมาครึ่งวันเสบียงอาหารหมดแล้วเหมือนกับว่าพายุจะเข้าครับต้องรีบออกจากป่าให้ไวที่สุดเดี๋ยวน้ำป่าไหลหลากติดอยู่ในป่าแล้วซวยเลยอยู่ๆมีข้อความเตือนภัยมาผมนี่จิตตกเลยครับมันพื้นที่ที่เราอยู่นี่ว่าสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นครับหลงทาง ตอนนี้น้ำเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแสดงว่าอันตรายแล้วเส้นทางคือไม่มีนะครับต้องเปิดเส้นทางใหม่ลุยกันเข้าไปแบบนี้ตอนนี้เหลือเรากันอยู่แค่3คนครับหลงจากกลุ่มใหญ่มัวแต่วิ่งหนีทากกันใกล้จะค่ำแล้วด้วยเพชรยอมเพื่อนรักบอกเดินต่อไม่ไหวสภาพคือไม่เอาอะไรแล้วนั่งให้ทากกัดแล้วอยู่ๆเหมือนเดินหลงเข้ามาลึกเข้าเรื่อยๆครับนี่ยังไม่มืดนะประมาณบ่าย 3แต่ว่าป่าดูมืดมากตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์นี่คือไม่มีแล้วน่าจะขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ก็ต้องฝ่าฟันกันไปครับโชคดีที่มีทักษะทางทหารนะครับใช้เวลาเดินไปกว่า9ชั่วโมง20กิโลสุดท้ายออกมาโผล่ทางถนนได้ครับผมนี่ดีใจน้ำตาไหลเลยนึกว่าคืนนี้จะได้นอนในป่าซะแล้วกะว่าจะขอความช่วยเหลือให้เขาไปส่งแต่ดูสภาพเขานะครับชีวิตก็ลำบากไม่ได้ต่างกันเลยนะน่าจะนอนติดอยู่หลายวันแล้วก็เข้าใจนะครับว่าขับรถออฟโรดแต่ทางแบบนี้มันไปได้จริงเหรอครับพี่สังเกตดูเห็นกางเต็นท์นอนแบบนี้ก็คงไปไม่ได้ง่ายๆสินะครับจากที่เดินมากันทั้งหมดตอนแรก21คนตอนนี้เหลือพวกเราแค่3คนไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงบ้างขอให้โชคดีนะครับตอนนี้ขอเอาตัวเองรอดก่อนเดินทั้งวันแบบไม่มีพักกินอาหารเลยนะครับ9ชั่วโมง10นาทีระยะทาง19กิโลเมตรนะในป่าพอมาเช็คร่างกายสิ่งที่ติดพวกเรามานะครับทุกคนตามคาดครับทากเต็มตัวอ้วนตุ๊บเลยนะครับดูดเลือดจนอิ่มขออนุญาตไม่สุภาพนะครับนี่คือสภาพเท้าที่ดุยน้ำมาทั้งวันแล้วก็โดนทากกัดถามว่าโดนกัดเยอะไหมทั้งตัวครับเอาเป็นว่าให้ดูได้เท่านี้พอเดี๋ยวอ้วกแตกมันถ้าถามว่าทริปนี้ได้อะไรคือได้ความสนุกตื่นเต้นและได้ข้ามขีดจำกัดของร่างกายทริปหน้าหาที่ไป